โอเค hello เอาใหม่
เอาอันนี้แหละชอบพูดต่อสามสองหนึ่ง action
อ่าสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านทำ panna cotta กันครับ
อ๋อคิดว่ามาสอน thermo ค่ะ
โอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดู กฎข้อที่หนึ่ง ทางอุณหพลศาสตร์สำหรับระบบปิดกันต่อนะครับ โอเคครับในขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการบูมเจลาตินซะก่อนนะครับ
บูมเจลาตินคืออะไรคะ
บูมเจลาตินก็คือเอาเจลาตินใส่น้ำให้มันบวมๆนิ่มๆโอเคนะอ่ะ โอเคนะครับเราก็เอาเจลาตินนะครับชนิดแผ่นนะฮะใส่แช่ไปในน้ำ ก็ใช้เวลาสักประมาณ ห้านาทีนะครับในระหว่างที่เรารอให้เจลาตินนิ่มนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัว panna cotta กันโอเคครับ
เชฟล้างมือยังคะ
ล้างแล้ว ก็เรามาดูวิธีการทำ panna cotta กันนะฮะ ส่วนผสมแรกนะครับก็คือครีมนะครับเราก็ใส่ครีมเข้าไปก่อนนะครับโดย ใส่ครีมเข้าไปในปริมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ใส่ไปนะครับเราก็เปิดไฟนะครับใช้ไฟระดับปานกลางนะครับ ขัดขัด
เอาเลย
โอเคครับส่วนผสมที่สองก็คือนมนะก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับใส่เข้าไปครับ
ดู
อ่าโอเคนะครับ ส่วนผสมที่สามของเราก็คือน้ำตาลทรายนะใช้ประมาณสี่สิบห้ากรัมนะครับใส่ไป จากนั้นเราก็คนครับ ใช้ไฟระดับปานกลางคนครับคนไปเรื่อยๆครับ คนไปคนแค่ไหนฮะ ก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดฮะ นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ต้องการให้ถึงขนาด ต้มนะครับเราก็ใช้ไฟระดับปานกลางพอนะครับคนไปฮะคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะร้อนแล้วก็น้ำตาลละลายหมดนะครับ
รู้ได้ไงว่าร้อนแล้วอ่ะ
ทดสอบมือจิ้มก็ได้ฮะ
และอธิบายตามหลักเทอมไอ้แต่หลักหลัก
นะ
heat transfer เลย
คนไปฮะคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ
เนี่ย อะไร คนไปเรื่อยๆ
คนไปเรื่อยๆ พอก่อนก็ได้
เด็กๆต้องระวังนะ อะไร
ลองชิมหน่อย รสชาติเป็นไง เออหวานกำลังดีฮะเข้มข้นหวานมันใช้ได้
แสบตาอีกเปล่าคนไทยชอบหวานๆนะ
อะไรนะ เฮ้ยนี่แหละ กำลังดีรสชาติเนี้ย ใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้วครับเดี๋ยวรอให้มันร้อนนิดหนึ่งเพราะเราต้องใส่เจลาตินเข้าไปนะฮะเดี๋ยวรอให้มันร้อนนิดหนึ่ง กำลังจะบอกว่า panna cotta เนี่ยนะฮะถ้าจะกินเมื่อไหร่นี่ต้องทำล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะฮะเพราะว่าต้องแช่ ค้างเอาไว้ หนึ่งคืนหรือไม่น้อยกว่าห้าชั่วโมง
เอาแล้วที่หนูอดข้าวเช้ามา
ก็อดต่อไปอดต่อไป อ้าวกำลังได้แล้วนะครับ ส่วนผสมกำลังร้อน ร้อนเสร็จเราทำไงครับ ร้อนเสร็จเราก็ปิดไฟ นะฮะ ปิดไฟแค่นั้นเองครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอา วานิลา นะครับ เข้ามาใส่ นะฮะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แต่เผอิญไม่มีช้อนชา ผมใช้ช้อนโต๊ะนะฮะ แต่ว่าปริมาณหนึ่งช้อนชา ใส่เข้าไป
ใส่อีกใส่อีก
ปึ๊บ พอแล้วฮะ คนต่อไป ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเจลาตินที่เราบูมเอาไว้ในตอนแรกใช้ได้แล้ว
อ๋อ
นิ่มแล้ว ซอฟต์แล้ว นะครับ เราก็ควักออกมาครับ บีบเอาน้ำออกฮะ แล้วก็ ใส่ลงไป นะครับ แล้วก็คนให้เจลาตินเนี่ยละลาย นะครับ คนให้เจลาตินละลาย คนไปเรื่อยๆครับ คนไป
ประสบการณ์สอนนี่สามสิบกว่าปีได้ป่ะคะ
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องการสอนการสอนที่มมหาลัยอะไร
อ๋อถ้าการสอนเกี่ยวกับวิศวะนี่ก็ สิบสอง ปีฮะ สอนทำอาหารนี่ก็เร็วๆนี้นี่เอง
แล้วเรื่อง ก็ไม่ได้พูดเลยเรื่องเป็นเชฟนี่ไม่มีเลยใช่ไหม
นะ ไม่มีเลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมทำอาหารอร่อยนะ
โอเค ต้องลองต้องลองชิม
โอเค ได้แล้ว ถืออันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปก็คือเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในแบบ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาตัว panna cotta นะฮะ ที่เสร็จแล้วเนี่ยเทใส่เข้าไปในแบบนะครับ อ่า ผมก็เทเข้าไปเลย ก็แบบตามชอบนะฮะ มีถ้วยสวยๆ รูปทรงแปลกๆ อะไรก็ สามารถเทได้ตามนั้น นะครับ ซึ่งส่วนผสมในขณะนี้เนี่ยกำลังอุ่นๆอยู่นะครับ พอเราเทใส่แบบปุ๊บ เราจะรอให้มันเย็นตัวสักพักนะฮะ ก่อนเข้าตู้เย็น อ่า โอเค เหลือพื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมี สตรอเบอรี่ซอสนะครับ ทำเทใส่ที่บริเวณหน้าของ panna cotta นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ คราวนี้เทคนิคอย่างหนึ่งฮะที่สำคัญก็คือเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นฟิล์มบางๆนะครับ ปิดด้านหน้าก่อนเอาไปแช่ตู้เย็น เทคนิคนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเวลาเราแช่ตู้เย็นเนี่ยจะทำให้ผิวหน้ามันกระด้าง ถ้าเราไม่ปิดพลาสติกนะครับ เอาอย่าง โอเค ขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะทำสตรอเบอรี่ซอสนะครับ เราก็มา หั่นสตรอเบอรี่นะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ ชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำตาลแล้วก็ น้ำเชื่อม คือน้ำผลไม้นั่นเองน้ำรสสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เคี่ยวทำซอสสำหรับ ราดข้างหน้า panna cotta กันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาในการ ปอกสตรอเบอรี่ก่อน โอเคครับ อ่าโอเค เราก็จะเอาน้ำตาลนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับกับสตรอเบอรี่นะครับสักช้อนโต๊ะนะครับคลุกนะครับ ก็จะดูดความชื้นออกมาก็ทำให้มีน้ำเยิ้มๆนะฮะ
ขอชิมมันหนึ่งดิ
สักครู่สักครู่ น่าเกลียด อ้าวโอเคครับ ในขณะที่ เรา รอสตรอเบอรี่นะครับดูดน้ำตาลเข้าไปก็ มีตัวช่วยฮะเราก็ใช้น้ำผลไม้นะครับซึ่งเป็น รสสตรอเบอรี่นะครับในการทำนะฮะผมก็เทลงไปเลยครับแล้วก็เปิดไฟไว้ฮะเปิดไฟแรงเลยก็ได้นะครับ อ่า เปิดไฟแรงเลย นะครับโอเค รอครับรอมันร้อนฮะ รอมันร้อนเอาให้เดือดเลยนะฮะเอาให้เดือดเลย เสร็จแล้วเราเอาสตรอเบอรี่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวจนกว่าน้ำเนี่ยจะมีความเป็น เอ่อเหมือนกับ
เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ
หนืดๆนะครับเหนียวเหนียวนะซึ่งก็จะถือว่าใช้ได้นะครับในระหว่างการต้มเนี่ยนะครับเราก็เอาช้อนหรือเอาส้อมเนี่ยพยายามบี้สตรอเบอรี่ด้วยเพราะว่าตัวเนื้อเนี่ยมันจะช่วยทำให้น้ำนี่มีความเหนียวข้นนะฮะทำให้น่ารับประทานเวลาไว้ราดโอเคนะครับ อ่ะ ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลย แล้วรอเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังเคี่ยวสตรอเบอรี่นะครับใน น้ำสตรอเบอรี่นะครับซึ่งจะมาทำเป็นซอสในการราดหน้า นะครับเราก็เปิดใช้ไฟแรงนะครับอุ้ย มีเห็นแวบๆมีใบสตรอเบอรี่ด้วยไปไหนแล้วไม่รู้
กินคีนกินคีน
อ่า เคี่ยวไปโอ้กลิ่นหอมมากเลย เป็นไงช่างกล้องหอมไหม
หอมอยากเป็นคนช่วยทำมาก
อ๋อไม่เป็นไรเป็นช่างกล้องก็ดีแล้ว รอมันเดือดครับรอมันเดือด ไปเรื่อยๆโอเคตอนนี้ก็เดือดแล้วก็เริ่ม ข้นนะครับสตรอเบอรี่ก็เริ่มนิ่มนะครับทำให้น้ำเนี่ย เริ่มข้นแล้วก็เริ่มหนืดขึ้นมาเล็กๆแล้วนะครับ เป็นไงแผนกชิม
อร่อย
มันใช้ได้ยังครับความหวานใช้ได้ยังฮะ
จะได้แล้วค่ะจะได้แล้ว
โอเค
เขารู้หมดเลยว่าแอบชิมหลังกล้อง
เคี่ยวไปให้งวดซะหน่อยนะฮะมันจะได้ เหนื่อยมากกว่านี้นะฮะ
ชิมใหม่ชิมใหม่
พอแล้วเดี๋ยวไม่มีเหลือทำขนม
อร่อยอันนี้อร่อยสุดแล้ว
โอเคผมว่ามันใช้ได้แล้วล่ะครับ นะก็ถือว่าเป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับรอให้เย็นแล้วรอตัวพานาคอตต้าได้แล้วก็จะราดลงไปโอเคครับ โอเคครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะที่เราทำพานาคอตต้า แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นข้ามคืนเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ทำซอสสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมา เอาซอสสตรอเบอรี่นะครับมาตกแต่งนะครับ แล้วก็จะพูดถึงวิธีการนำเอาพานาคอตต้าออกจาก แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพานาคอตต้าที่เราทำนะแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ ข้ามคืนเนี่ย ได้ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการถอดออกจากแบบนี้ทำอย่างไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ครับ อันนี้ก็คือ พานาคอตต้านะฮะที่เราทำแล้วนะฮะแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ข้ามคืนแล้วนะครับ เราก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการเอาพานาคอตต้าออกนะในกรณีที่เราต้องการจะเสิร์ฟนะฮะแล้วก็ใส่ไปบนจานนะครับ วิธีการนะครับก็คือเราก็จะต้องใช้ น้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำให้ร้อนนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เอามีดนะครับ จุ่มลงไปในน้ำร้อนนะฮะจุ่มไปในน้ำร้อน นะครับ เพื่อใช้ในการที่จะ ตัดขอบนะฮะของพานาคอตต้านะครับ เสร็จแล้วนะครับเอามีดที่จุ่มน้ำร้อนนะครับ ลูดไปบนขอบ นะฮะแบบนี้นะครับลูดไปบนขอบของพานาคอตต้านะครับ จากนั้นนะครับจุ่มนะฮะจุ่มในน้ำร้อน สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ ถ้าเป็นถ้วยกระเบื้องหนาๆก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นถ้วยกระเบื้องไม่หนาก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ โอเค นะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เราก็นำขึ้นมานะครับจานคว่ำ แล้วก็พลิกครับ พลิกครับเคาะเบาๆ เราก็จะได้พานาคอตต้าออกมาแล้วครับ สวยงาม อันนี้ผมอาจจะจุ่มนานไปนิดหนึ่งนะฮะอาจจะละลายเยอะ นะครับ เราจะทำการเสิร์ฟนะครับ ด้วยการ เอาซอสสตรอเบอรี่ราด นะฮะไปบนหน้าของพานาคอตต้านะครับ <coughs> อ่า อันนี้ผมจุ่มนานไปนิดนึงนะครับ อาจจะละลายเยอะนิดนึง นะครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะครับ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ นะฮะเพื่อให้ ได้ความสวยงาม นะครับ อ่าเราก็จะได้พานาคอตต้านะครับ ในกรณีที่เรามี ใบมิ้นท์นะครับ เราก็อาจจะเอาใบมิ้นท์เนี่ยมาตกแต่งนะครับ พร้อม เสิร์ฟนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับสำหรับกรณีใครที่ชอบช็อกโกแลตนะครับราดหน้าเนี่ยอาจจะเอาช็อกโกแลตราด เวอร์ชันแรกๆที่ผมทำนะครับ ผมก็ใช้ น้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้งราดไปเลยก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนำพานาคอตต้าออกจากแบบนะฮะซึ่งผมอาจจะจุ่มน้ำไปนิดหนึ่งน้ำร้อนไปนิดหนึ่งนะฮะก็เลยละลายเยอะไปนิดหนึ่ง นะครับโอเคนะครับ